Don't go to the cities. They've gone. Overrun by zombies. Everyone's dead. My name is Evelyn McGuire, and I'm not giving up. We're heading to Safe Haven, looking for signs of life. Anything.
อ่าก็สวัสดีครับ อยู่กับเกม Contract Killer Zombie สอง Origin ก็วันนี้ก็อยู่กับผมใน episode ที่ เจ็ด หรือ อี พี เจ็ด แล้วนะครับผม มาเล่นกันเลย จะได้รู้ว่าในเรื่องที่ เจ็ด นี้มีอะไรบ้าง
Look, we were compartmentalized. I don't know anything else. Here, these red labs, what are they? I don't know. I don't know. I think I'll go take a look.
Spitter บอสตัวนี้ชื่อว่า Spitter ใช่ไหม ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษต้องขออภัยด้วย อิสวันนี้ โอ้ย เบื่อจริงๆเลยต้องไปช่วยคนเนี่ย นี่เอาลูกซองแฝดมาแล้วด้วย คราวนี้ยิงทีกระจาย เย้ เดน ยิงทีหัวบิน เฮดช็อต มาแล้วครับบอส สเปเตอร์ สเปเตอร์นะ เดี๋ยวดูเขาอ้วกนะ เฮ้ย นี่นี่ดูเขาอ้วก สกปรก ซกมก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าพ่นใส่ลูกน้องข้า ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อย รู้สึกว่าไอ้บอสตัวนี้มันเหมือนโทษเลยนะ เหมือนมันโดนเอามาทดลอง จนมันกลายพันธุ์กลายเป็น zombie พ่นอ้วก ตามมาไอ้กระจอก ปืนธนูนี่มันก็แรงเหมือนกันนะ ยิงทีเอาเพื่อนทุบ มีเพื่อนก็อย่างนี้แหละ เย้ ลองลั่นเลย ไปครับ ไปไปไป ขี้เกียจสู้ต่อแล้ว Mission Complete จบไปแล้วกับบอสนะครับผม บอสนี่ก็ไก่เหมือนเดิม นึกว่าจะโหด แต่ตัวนี้นี่ผมว่าน่าเกลียดพอๆกับ Boomer เลย เพราะว่ามันมีอ้วก ไอ้ Boomer มันก็มีไส้มีเลือดกระจายอะไรประมาณนั้น ก็เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวรอมาติดตาม episode ที่แปด หรือ อี พี แปด ในคลิปหน้า ก็ก่อนจะคลิปผมก็ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ดูคลิป YouTube นะครับผม ก็สำหรับคนที่ดูคลิป YouTube แล้วไม่พอใจหรืออะไรก็ก็แล้วแต่ก็คอมเมนต์ก็ภาพหน่อย หรือถ้าอยากหรือว่าดูแล้วไม่พอใจก็ไม่ต้องคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ เพราะว่ามันทำให้ผมแบบไม่สบายใจเลยเวลาคุณคอมเมนต์อะไรที่มันไม่ค่อยดี พวกคอมเมนต์มาว่าไอ้นุ่นกากอะไรวะอะไรประมาณนั้น ถ้าคุณดูคลิปแล้วไม่ชอบก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับผม ก็สำหรับคนที่ดูคลิปผมแล้ว ก็ดูคลิปแล้วไม่ได้มีอะไรมีเป็นดูแล้วมีนิสัยที่ดีอยู่แล้วก็ เจริญเจริญนะครับผม สุดยอดละ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรยังไงดี ก็ผมมาพูดเพียงเท่านี้แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้แหละนะครับผม ก็ไปละ สวัสดีครับ